แปด หก ห้า สาม สองครับ
โอ้ละนอ
ไหลไปก่อนไหลไปก่อนสามไหลไปก่อน
บัดโอ้ ย พอสิเปิดผ้ามันกันออกมาส่องสิมองเห็น
ก่อนหนึ่งนะ
หมู่หนุ่มสาวมาฟังเพลงจังเป็นงา
แฟนไปลุกดิแฟนไปลุกดิหนึ่งแฟนไปลุกดิ
มกันแต่นอจังเป็นงามกันแต่นอ
เจอเงิน มา กับสาม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง At first I was afraid I was petrified
หนึ่งนะ เก้าสองก่อนนะ
Kept thinking I could never live without you by my side.
เก้าหนึ่งนะ กับสามนะ
But then I spent so many nights thinking how you did me wrong.
หนึ่งเปลี่ยนเฟรม เก้าหนึ่งนะ
And I grew strong, and I learned how to get along.
กับสามนะ ต่อหนึ่ง
I saw your back
ต่อย
from outer space.
เก้าหนึ่งก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I just one chance to find you here with that sound.
พอแล้ว พอแล้ว stop หยุด หยุด ยังยังไม่หยุดอีกพอแล้ว
ทำไมเพลงชาติของฉัน
บ้า
ต้องเร้าอกเร้าใจ
ไอเราฟังตอนแรกนะว่ามาหมอลำลูกทุ่งพอมาหลังๆอาโซโยแบกยังไม่ใช่ละ ทุเล่จริงๆเลย
มันเป็นการ featuring กันระหว่างแบบว่าตะวันตกพบตะวันออกอะไรอย่างนี้
นานไป
ไปจะเล่นอยู่เบเบ
เนี่ย
เออตรงหัวมันนานไปเมื่อกี้
นะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับไปดูกันซะนะครับเกอรี่เบอรี่เพลงนี้สุดๆจริงๆคุณผู้ชมเอ้ย
จ้ะ ว้าว ก็ให้ให้ให้เป็นเป็นเรานะก็จะมีแป้งมีคุณโบก่อนบ่าย
อืม
มีฉันแล้วก็มีเจเอ็มสีหมีควาย
สี่คน
สี่คนสวยมา featuring กัน baby เนี่ย
โอ้ไม่มีใครมาเฟซกับคุณหรอกมันไม่ได้เฟซเนี่ยมันเฟซอันนั้นอะ
ว้าย
เออดีเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมผู้มีหัวใจเป็นไทยลูกทุ่งทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ เพลงแซ่บ
แซ่บ
แสบซ่า
ซ่า นะฮะ
น่ากลัวเลยคุณ
เก้าหนึ่งนะ
เรามีกล้ามเราก็ต้องโชว์กล้ามกันนิดนึง
คุณคือ
กระเทยหนึ่งเดียวแห่งสถานีเชิญยิ้มน้องเบียร์ก่อนบ่าย
และนะครับคุณยังอยู่กับผมนะครับเทพบุตรเสียงฮาแห่งบุญทันตาห้าสิบสี่จำกัดครับ
โอเคเก้าสามนะ หนึ่งนะ
จ้ะ
เฮงเฮงเฮฮาแอะ
แอะแฮ่
เฮ้ย ทำไมรู้หมดนะ
รู้สิ
เอ้ยคุณนี่หามาเองมาสิเออสัญลักษณ์ใครสัญลักษณ์มัน
อ๋อ เห็นแล้วฮาไงฉันอยากได้บ้าง
นะครับแน่นอนวันนี้ประจำกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กับเบียร์และเฮงเฮงนะครับ
จ้ะ ถูกต้อง
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกเวลาเราลดลงมาเหลือหนึ่งชั่วโมงแล้วใ
หนึ่งแคบอีกนิดนึง
อ่า
ครที่อยากจะแบบ
โอเคห นึ่งนะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เรียกอะไร
ต้องการร่วมสนุกมันต้องรีบโทรรีบโทรเข้ามานะครับ
เออเล่นกงเล่นเกม อยากจะโทรอะไรจัดเข้ามาด่วนๆเลย
นะครับเอาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อน
อ่ะสามได้ยัง สาม
ขอบคุณนะฮะนี่เลยค่ะขอบคุณพฤกษาคลินิกนำเสนอนวัตกรรมที่แท้จริงเพื่อความงามอย่างคุ้มค่าต้องพฤกษาคลินิกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์สอง
ไปป้ายหนึ่ง หนึ่งนะกว้างนิดนึง โอเค เฮดรูมนะเฮดรูมนะเฮดรูมนะ
เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พฤกษาคลินิก ดอท คอมค่
เพลง
นะครับ แล้วเหมือนเดิมนะครับชิงรางวัลได้หนังสือตลกก่อนบ่ายคลายเครียดของเราไปนะครับ
โอเคกลับสาม
เล่มละหกสิบเก้า
จ้าจ้า
บาท แต่ท่านจะได้ฟรีนะครับ โดยเพียงคุณส่ง เอส เอ็ม เอส มาครับ ชิงรางวัลนะครับเพียงทายว่าเพลงแรกที่เราเปิดไปนะครับ
เข้าหนึ่งนะ
ก่อนจะเข้ารายการคือเพลงอะไรนะครับอย่างนั้นคนเขาจะไม่อยากได้นะถ้า
เอาค่อยๆวายมาเห็นหน้าเมียด้วยค่อยๆค่อยๆวายมา
เอาละ
เบลอหน้าไปเทียบนะครับอ่ะส่งมาว่าเพลงแรกคือเพลงอะไร
โอเคกลับสามพอละ
ชื่อเพลงก็ได้ ชื่อนักร้องก็ได้นะครับ แต่ต้องชื่อเพลงและชื่อนักร้องครับ
จ้ะ อ่าฮะ
ส่งมาเลยนะครับ สี่หกแปด เก้าแปดเก้าแปด นะครับ
จ้ะจ้ะ
ส่วนช่วงเกมครับ มีสามเบรกแล้วตอนนี้นะครับ โทรมาช่วงไหนเราให้เล่นช่วงนั้น แล้วคุณจะได้
เข้าหนึ่งนะ
ได้
โชคง่ายๆครับ อยากได้ซีดี
นี่
ตลกก่อนบ่ายคลายเครียดของเรานะครับง่ายๆเลยครับ
จัดให้เลย
โทรเข้ามา มีแค่สองแผ่นป้ายเลือกไปเลยเฮงๆหรือว่าเบียร์นะครับ
จ้ะ
เลือกไปเลยคุณห้าสิบห้าสิบ
อ่ะซีดี
ได้ของง่ายขึ้นนะครับ
หนึ่งนะ
โทรกันเข้ามานะครับ
นี่เลย
ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ครับสำหรับช่วงนี้มีเพลงให้คุณผู้ชมนะครับ
โอเค
ลองไปคิดก่อนว่า
จ้ะ
เฮ้ย เมื่อกี้เพลงแรกเพลง